ครับสวัสดีครับรวมศิลป์พระสมเด็จนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ สังเกตนะฮะเรื่องของหลักการสังเกตว่าพระเก่า นะครับอายุเป็นร้อยร้อยปีเนี่ย นะฮะร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบปีเนี่ยหลักสังเกตง่ายๆดูดูอะไรท่านดูนะฮะถ้าสมมุติว่าพระสมบูรณ์แบบเนี่ยท่านดูนะฮะ ก็เหมือนคนเราเนี่ยพออายุมากเข้าเนี่ยแก่ตัวลงเนี่ยท่านจะเห็นรอยเหี่ยวย่นเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเห็นรอยเหี่ยวย่นไหมฮะ เห็นวันนะองค์พระเห็นไหมมีรอยเหี่ยวย่นเห็นไหม นะฮะ เห็นไหมเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นลักใหม่นะฮะลักใหม่นะฮะมาทาลักในภายหลังนะครับ นะวิธีท่านดูเห็นไหมฮะผิววันนะนะฮะจะเหี่ยวย่น นะฮะถ้าเป็นเนื้อขาวเลยเนี่ย นะฮะ จะเห็นนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นนะว่าเหี่ยวย่นเห็นไหมฮะ เห็นไหม จะเป็นองค์เดียวในประเทศไทยนะครับองค์เดียวในในประเทศไทยนะที่เห็นลักษณะวันนะเหี่ยวย่นแบบนี้นะฮะ นะหายากนะครับหายาก นะฮะ ถ้าเป็นพระที่สมบูรณ์แบบนะฮะทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าอืมเป็นพระที่ทันยุคจริงหรือไม่เดี๋ยวดู ดูตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกลงไปนะทดสอบดูว่า เป็นเป็น เป็นธาตุสารประกอบของผสมอะไรนะฮะ นะเป็นธาตุหรือยังนะครับถ้ามันเป็นธาตุแล้วเนี่ยมันจะไม่ทำปฏิกิริยากับ กับ เดี๋ยวผมจะคว้านหน่อยนะคว้านให้ลึกหน่อย ถ้าเป็นธาตุแล้วนะครับก็จะไม่ทำปฏิกิริยากับขมิ้นเห็นไหมฮะ เป็นผงเลยเห็นไหมฮะ ผงนะ เสร็จแล้วผมก็จะเอาขมิ้นเนี่ยใส่ลงไปเลย นะฮะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยน้ำนิดหนึ่ง นะฮะ นะฮะน้ำเสร็จแล้วก็จะใช้เข็ม เข็มเขี่ยๆอีกดูว่าเป็นปูนอะไรนะฮะ เป็นปูนเปลือกหอยหรือปูนปลาสเตอร์นะครับนะฮะก็จะเขี่ยๆ นะฮะ นะฮะ เห็นไหม นะ นะถ้าเป็นปูนปลาสเตอร์เนี่ยน้ำมันจะซึมยากแต่ถ้าเป็นผงปูนเปลือกหอยเนี่ยนะฮะ สมัยนั้นเนี่ย มวลสารในการสร้าง พระเครื่องก็จะมีผงปูนเปลือกหอยเป็นปูนหลักนะฮะเอาปวกเปลือกเปลือกเปลือกหอยเนี่ยมาทุบมาเผาแล้วก็มาทุบๆบดละเอียดนะแล้วก็จะมีกล้วยมีน้ำผึ้ง สมัยนั้นไม่มีตังอิ้วนะฮะ มีกล้วยมีน้ำผึ้งมีข้าวเหนียวข้าวสุก นะฮะเป็นส่วนประกอบพอร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบปีนานวันเข้านะครับของเหลวเหล่านี้ก็จะซึมระ ระเหยหายไปเห็นไหมเหมือนอย่างน้ำเนี่ยท่านดูนะฮะ นะฮะ เห็นไหมฮะ นะฮะ มันก็จะร่วนซุยนะฮะไม่เกาะยึดติดตัวกันมากเห็นไหมฮะ นะฮะ นะฮะ ก็มาดูส่วนอื่นนะฮะ จะมีรอยย่นย่อเห็นไหม จะสังเกตว่า เห็นไหมฮะจะมีรอยย่น รอยเหี่ยวย่นนะ เหมือนคนเราพออายุมากเข้าก็จะเหี่ยวย่น แก่ชรา เห็นไหม หมดเลยนะฮะ นะ เขาเรียกว่าความตึงของผิวนะใครที่เคยได้ยินว่าความตึงของผิวคืออะไรก็เนี่ยฮะเรื่องของวันนะที่มีรอยเหี่ยวย่นเหมือนอย่างคนเราพออายุมากเข้าเห็นไหมฮะ นะฮะ นะฮะ แสดงว่าเป็นธาตุแล้วนะฮะแสดงว่าเป็นปูนปูนสุกแล้วนะฮะ หรือว่าเป็นพวกประเภทธาตุนะขมิ้นจะไม่ทำปฏิกิริยากับพวกธาตุนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่ทำแต่ถ้าเป็นพวกปูนปลาสเตอร์พวกนี้เป็นสารประกอบของผสมเนี่ยใช่ไหมครับเป็นตระกูลแร่ยิปซัม แร่ยิปซัมนี่เป็นแร่ธาตุที่เกิดขึ้นมาใหม่จากการผสมผสาน นะฮะกันนะครับนะฮะ เห็นไหมจะแห้งเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นประเภทพระสมบูรณ์แบบเนี่ยต้องดูที่รอยเหี่ยวย่นนะฮะจะต้องมีลักษณะของความเหี่ยวย่นความตึงของผิว นะฮะ แต่ถ้าเป็น อีกประเภทเนื้อผงหนึ่งเนี่ยนะฮะอย่างนี้ก็ ชำรุดไม่ใช่ฮะสึกกร่อนนะอันนี้จะเป็นประเภทสึกกร่อนอุ้ยอุ้ย สึกกร่อนเห็นไหมฮะ สึกกร่อน นะฮะ สึกกร่อนเห็นไหมฮะ สึกกร่อนนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ให้ใช้ขมิ้นในการทดสอบตรวจสอบนะฮะขมิ้นในการทดสอบตรวจสอบดูนะครับ นะครับว่าเป็นปูนเก่าหรือปูนใหม่ นะฮะ อย่างเช่นถ้าปูนใหม่นะฮะ ปูนใหม่เป็นยังไงหนูๆน้องๆอยากดูอีกครั้งปูนใหม่จะเป็นอย่างนี้นะดูนะฮะเดี๋ยวทำให้ดู นะฮะ นะตรงนี้นะ เนี่ยพระประกวดจะจะสีเป็นอย่างนี้หมดนะฮะพระที่ประกวดตามงานนะครับ นะฮะ พระที่ประกวดตามงานจะเป็นอย่างนี้หมด นะฮะเห็นไหมฮะ ท่านลองเอาเอามาเช็คดูได้นะครับ ประกวดรางวัลที่หนึ่งนะฮะตามงานเนี่ยนะฮะ นะฮะเนี่ย จะเป็นอย่างนี้หมด นะฮะ โดยเฉพาะของสมาคมนะสมาคมนะฮะที่มีการประกวดเนี่ยพอฝนกับขมิ้นออกมาแล้วเป็นอย่างนี้หมดนะฮะ นะครับ นะฮะ เดี๋ยวดูองค์นี้ โอเคนะ